สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเบลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเบลขออนุญาตมารีวิวรถบ้านสไตล์เจ๋งๆสำหรับสายแคมปิ้งสักหนึ่งคันนะคะ กับ Toyota Hilux Vigo สามจุดศูนย์จี ปี สองพันห้า รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ โฟร์ wheel นะคะ ตัวท็อปสุด รถบ้านสไตล์เจ๋งๆสำหรับสายแคมปิ้งค่ะ ระบบไฟส่องสว่างแบบ แอล อี ดี และพัดลมระบายอากาศ ระบบพลังงานโซลาร์เซลล์ ออกแบบดีไซน์มาพร้อมกับหน้าต่างรับลมเก๋ๆ และวางของได้นะคะ มีที่สำหรับนอน อาบน้ำ และนั่ง hang out ก็สบายค่ะ ตัวรถเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซี ขับเคลื่อน สี่ ล้อ เกียร์ออโต้ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะคะ แอร์เย็น ภาษีหมด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนมกราคม รถขับขี่มาแล้ว สองแสนสามหมื่น กิโลเมตร รถคันนี้นะคะ สวยครบจบในคันเดียวแน่นอนนะคะ จะกินจะนั่งนอนก็สบายค่ะ คันนี้นะคะเบลขออนุญาตขายเงินสดที่ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจอยากเข้ามาลองดูลองชมลองขับขี่ก็เชิญได้นะคะ ที่ซอยนวมินทร์ เจ็ดสิบสี่ หรือโทรหาเบลได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก ห้า สี่ เก้า สาม สาม ห้า ค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ